ที่นี่บนรถไฟของ ประเทศ เบลเยียม จาก สถานีรถไฟบรุสเซล นี่
Boxtel
แล้วตรงนี้ก็คือ
Boxtel
เรากำลังนั่งอยู่เพื่อเราจะไปที่โรงแรม ซึ่งห่างจากที่นี่ประมาณ28เมตรมั้ง28กิโลเมตร ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ10กว่า station เดี๋ยวก็ใกล้ๆถึงแล้ว ก็ถ่ายอันนี้ให้ดูว่าเบลเยียมเขาเป็นแบบไหนเนาะ ดูรถ บนรถไฟเขาดูคุณสามีหน่อยดิ เห็นยัง ดูคนนั่งด้วย โอเคยิ้มหน่อย เสียงดังดีไหมอ่ะ นี่ละ รถไฟใต้ดินของเบลเยียม คนไม่ค่อยมีเพราะว่า ตอนนี้อยู่ในระหว่างทำงานไงแต่ถ้าตอนเย็นนะคงจะแน่นเหมือนกับที่ปารีสเหมือนกันดูขับ นี่เบรกแทบไม่อยู่เลยคุณกระเป๋าเลื่อนซะ โอ้ย
What happened?
แบบ
What happened?
เบรกแบบน่ากลัวมากอ่ะ เหมือนจะไปปะทะกันเลยกับรถคันหน้าหรือไงอ่ะเบรกจนน่ากลัวหรือว่ามีอะไรที่อุบัติเหตุอยู่ข้างล่างไม่รู้นะ เบรกจนกระเป๋าเราจะเลื่อนไปข้างหน้าอยู่แล้ว เสียงดังไหมล่ะคุณเอียดอัดเอ็ดอาร์อะของล้อบดกับรางอ่ะ อ๋อเพราะว่ารถมีรถสวนมาก็เบรกกันไปเหรอ เดี๋ยวจะดูอีกสถานีหนึ่ง แล้วก็หยุดไว้ก่อนเพราะว่ากลัวว่าแบตจะหมด แล้วเราต้องติดต่อกับโรงแรมด้วยไง
ถูกต้อง
นี่อะไรเนี่ย ลงไอ้นะสตูเบิร์กอ่านง่ายๆเลยสตูเบิร์ก สตูเบิร์ก อ่านข้างหน้าผสมข้างหลังสตีเวนเบิร์ก
สไตล์อะไร
สตีเวนเบิร์ก
คือเวน
เอาอย่างนี้แหละ สตีเวนเบิร์กโอเค เอาแค่นี้ก็นะเพื่อนเดี๋ยวไปตัดต่อเอา